ค่ะ พี่น้อง มาแม่ มากินข้าวนำป้า มาเด้อ มาเด้อค่ะ ผู้ใดอยากผักมาเด้อ เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ ผัก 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 ผักค่ะ ผัก อันนี้ผักหม เอาไว้ถ้าผัด อยู่ทางในก็มีได้พี่น้อง ผักกระถินมาแล้ว อยากกะเด็ดมากิน เบิ่งแหน่บ่ อยู่ทางนอกก็มีพุ้น บักแตงกับอันมะเขือเทศ ดอกไม้ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มากินนำป้าเด้อ เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ อันนี้ก็ผักสะระแหน่บ้านเฮาล่ะ ผักขี้กระบองหั่นล่ะ อันนี้ก็ผักอันชี ผักหยังกันล่ะ ผักหอมป้อม มันปลูกถี่หลาย ก็เลยไปลกออกจากสวนมันนี่ค่ะ เลยลกมาไว้ถ้ากิน อันนี้ก็บักเขือซื้อจากร้านไทย มาเด้อ ผู้ใดอยากมาแม่ ลงให้ละเด้อน้าเด้อ น้าบอกว่าลงคลิปอีกแน่แม่ ว่าป้าว่าซั่น ผมชอบดูคลิปป้า เพิ่นว่า ลงให้อีกแน่เด้อ อาหารอันนี้บ่ได้พิถีพิถันอีหยังดอกป้า ของใช้ก็บ่ได้ราคาแพงคือคนอื่น ธรรมดา คิดว่ากินเพื่ออยู่ แต่ก่อนเฮาใส่ใบตอง ใส่ถุงยางกิน เฮาก็ยังกินได้เนาะ ก็เลย เออ ก็อย่าว่า จั่งใดก็เอาโลด บ่ได้ของดีของอีหยังนำเขาเจ้าดอก พลาสติกนี่แหละ มาเด้อ ผู้ใดอยากมาเด้อ มาเด้อ มากินนำป้าเด้อ จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ฝากช่องแหน่เด้อจ้า ช่องตอง 999 ฟ้าลิขิต แต่ว่าชื่อตองเขียนเป็นภาษาอังกฤษ TONG และ 999 ฟ้าลิขิตน่ะเป็นภาษาไทยเด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดอยากเบิ่งเห็นสวดหมอกสวดมนต์แบบแปลกๆ บ่คือบ้านคือเมืองเขาก็เข้าไปเบิ่งเด้อ เขียนเข้าไปเบิ่งเลย เขียนเข้าไปว่าสวดมนต์เป็นภาษาเทพ ช่องตอง 999 ฟ้าลิขิต ว่าสิมันก็เด้งขึ้นมาแหละ โดยที่ว่าป้าบ่เคยเรียนได้ แต่ว่ามันเกิดขึ้นกับป้าเองจั่งซี้นะ มา มา มากินนำกันพี่น้อง ป้าก็กินแบบนี้ กินแต่ผักแต่หมี่ กินแต่อาหารบ่มีเลือด คือบ้านคือเมืองเขากินแบบมีเลือดบ่ได้ กินไก่ กินปลา กินเนื้อ กินนั่นบ่ได้เลย คาวคาว กินแล้วก็ติดปาก ติดคอ ติดเสื้อผ้า เที่ยวอาบน้ำอยู่เบิดมื้อก็บ่เซาความคาวหั่น ก็เลยถึงเวลาแล้วเพิ่นให้กินแบบนี้ก็กินแบบนี้ตั๊วเนาะ ถึงเวลาแล้วเด้ แหน่ผักก็ได้ มีแต่ผักล้วนๆ ผักหยังตะพึดตะพือพี่น้อง มาแม่ มากินเด้อ มากินนำกันเด้อ โอ้ย มือก็ได้โพดว่าดำคัก แตกคักนะ มือฮาวฮาว มือฮาวว่าซั่น มันอันนั้นน่ะ มันเกาะมือ เป็นคนผิวแห้งจั่งซี้นะจ้า ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง มา มา มากิน อยากผักกระถินบ่นี่ มาเก็บเอา <laughs>